สวัสดีค่ะ เรามาพบกับกิจกรรมที่สองของเรานะคะ ซึ่งได้แก่กิจกรรมเข็มขัดคาดชีวิตนะคะอ่าวันนี้คุณครูอ้อนก็เตรียมอุปกรณ์มาให้เด็กๆนะคะ มีตุ๊กตาอยู่สองตัวนะคะที่ตัวที่หนึ่งสมมติว่าเป็นคุณพ่อนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นคุณลูกนะคะ แล้วก็คุณครูอ้อนเนี่ยมีรถอยู่หนึ่งคันนะคะ เด็กๆสังเกตสิคะว่ามีเข็มขัดให้เด็กๆด้วยนะคะ อ่า เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะทำการทดลองให้เด็กๆดูนะคะ แต่ก่อนอื่นแล้วเนี่ยคุณครูจะวางนะคะตุ๊กตาตัวที่หนึ่งลงไปตัวพ่อเอให้เด็กๆลองคิดดูสิคะว่าเข็มขัดนิรภัยเนี่ยมีไว้ใช้ทำอะไรนะ ให้เด็กๆลองคิดก่อนนะคะ คุณครูอ้อนจะติดเข็มขัดนะคะ ให้กับตุ๊กตาตัวที่หนึ่ง แบบนี้นะคะอ่าต่อไปให้เด็กๆสังเกตนะคะ ลักษณะของเข็มขัดนิรภัยดูสิว่า ลักษณะของเข็มขัดนิรภัยเนี่ยช่วยให้เราปลอดภัยได้ยังไงนะคะอ่าและก่อนที่จะไปทำการทดลองนะคะ คุณครูอ้อนจะให้เด็กตั้งสมมติฐานนะคะ เปรียบเทียบความปลอดภัยขณะที่เรากำลังนั่งรถนะคะ ความแตกต่างระหว่างนะคะ บนพื้นถนนเรียบแล้วก็บนพื้นถนนขรุขระจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ เราไปติดตามการทดลองนี้กันเลยค่ะ อ่าหลังจากที่เราได้ทำการทดลองไปแล้วนะคะเด็กๆคุณครูอ้อมก็มีคำถามให้เด็กๆนะคะ คุณครูอ้อมมีคำถามว่าทำไมตุ๊กตาตัวที่ไม่คาดเข็มขัดจึงกระเด็นลงมานะคะ และทำไมคนที่คาดเข็มขัดเนี่ยถึงนั่งอยู่ที่เดิมนะคะอย่างปลอดภัยอ่า แล้วเด็กๆล่ะคะคาดเข็มขัดทุกครั้งที่นั่งรถหรือว่ายานพาหนะหรือเปล่า อ่า เด็กๆเนี่ยอยากจะเชิญชวนให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยคาดเข็มขัดนิรภัยไหมคะ เพราะอะไรเราถึงอยากให้คุณพ่อคุณแม่ของเราคาดเข็มขัดคะ อ่าคำถามสุดท้ายคุณครูอ้อนจะฝากให้เด็กๆนะคะ คิดว่าเด็กๆจะมีวิธีการเชิญชวนให้ผู้อื่นคาดเข็มขัดนิรภัยอย่างไรบ้าง ค่ะสำหรับกิจกรรมเข็มขัดคาดชีวิตนะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะอ่าสำหรับเด็กๆนะคะ ที่อยากจะทดลองนะคะ หรือว่าหนูมีอุปกรณ์อยู่ที่บ้านนะคะ หนูจะทดลองก็ได้นะคะว่าการที่เราไม่คาดเข็มขัดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอ้อมก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ